อย่าลืม donate เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง L1TTLE BOY ด้วยนะครับ เพราะทางช่องเรายังไม่สามารถเปิดรับรายได้จากทาง YouTube ได้นะตอนนี้ ยอด donate เพียงเล็กน้อยของท่านผู้ชม จะทำให้ช่องนี้เติบโตมากขึ้นในอนาคตแน่นอนครับ สามารถ donate ได้ตามช่องทางนี้เลยครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง L1TTLE BOY และตอนนี้คุณอยู่กับเกม Slam Dunk หายไปนานเลยครับกับซีรีส์เกม Slam Dunk หลายๆคนที่ติดตามผมส่วนใหญ่ก็มาจากเกมนี้ และพวกคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ค่อยได้ทำเกมนี้เลย ผมมีสาเหตุครับ 1. เรื่องงบ เกมนี้เป็นเกมที่ต้องใช้เงินเยอะมาก กว่าจะได้ตัวละครมาแต่ละตัว ผมคงทำออกมาทุกตัวไม่ได้แน่ๆ ผมเลยตัดซีรีส์การ Review ตัวละครทิ้งไปเลยครับ 2. เวลาครับ ผมไม่ได้มีช่วงเวลาว่างตลอดหรือว่างแบบยาวๆ เพราะกว่าจะทำคลิปแต่ละคลิปออกมาได้ ผมจะใช้เวลานานมากครับ เพื่อจะทำให้เนื้อหามันออกมาดีที่สุด บางทีผมก็เหนื่อย อยากนอนพักหรือไม่ก็นั่งเล่นเกม หาอะไรดูบ้าง พักผ่อนสมองนะครับ <laughs> 3. ช่องผมจะออกไปทางการ Review กับการพากย์เสียงมากกว่า มานั่งเล่นเกมให้ดูครับ ในช่องเลยมีคลิป Review หนัง และคลิปพากย์เสียงซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะผมอยากโฟกัสกับงานพวกนี้มากกว่า แต่ไม่ใช่ผมไม่เล่นเกมนี้นะ ยังเล่นอยู่ทุกวันแหละ แค่ไม่อยากทำคลิปลงเฉยๆครับ สาเหตุก็มีประมาณนี้แหละครับ วันนี้ผมจะมา Review และแนะนำรูนใน patch ใหม่ ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อไม่นานนี้ครับ ว่ารูนนี้เหมาะกับตัวละครอะไรบ้าง ตัวไหนใส่และคุ้ม แต่ทั้งหมดนี้เป็นแค่การแนะนำเพียงเท่านั้น ท่านผู้ชมจะนำไปปรับใช้ยังไง ก็อยู่ที่ตัวคุณเลยครับ คลิปนี้จะอารมณ์คล้ายๆพอดแคสต์สามารถนั่งฟังชิวๆได้เลยครับ ในเกมนี้ถือว่ารูนเป็นสิ่งสำคัญมาก มันสามารถดึงศักยภาพตัวละครออกมาได้มากเลยทีเดียวครับสำหรับคนที่งบน้อย ผมจะแนะนำเป็นแพ็คหีบศักยภาพในราคา 29 บาท ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยครับ เราจะมาเริ่มที่รูนสีเหลืองกันก่อนเลยครับ เด่นรุกรับ จะบวก status การยิง 3 แต้มกับ steal ถ้าถึงเลเวล 5 ก็จะแถม up พิเศษมา คือ 3 แต้มที่ว่าง รูนนี้จะเหมาะกับพวก SG ครับ แต่ตัวที่ผมจะแนะนำให้ใช้จะมีแค่ 2 ตัวเท่านั้น คือฟูจิมะเคนจิและลุคาวะไคเดะครับทำไมถึงเป็น 2 คนนี้ล่ะ ไม่ใช่ตำแหน่ง shooting guard สักหน่อย เรามาฟังเหตุผลกันก่อนครับ 1. ชู้ต3แต้มได้จากการถอย fadeaway 2. ทั้ง 2 มีท่า steal 3. การรบกวนอยู่ในระดับที่ดี จริงๆ SG ก็ใส่ได้ครับ ตามที่ผมบอกไว้ตอนแรก แต่ควรไปเน้นการรบกวนอย่างรูนเทคนิค 3 แต้มจะดีกว่า มันจะได้ผลเวลาชู้แสกหน้าฝั่งตรงข้ามได้ และด้วยความที่ SG ส่วนใหญ่ steal ระดับกลางๆ ไปเน้นการรบกวนจะเหมาะกว่าครับ ผมเลยยกให้ทั้ง 2 ตัวนี้เหมาะจะใส่รูนนี้ที่สุด ต่อมาจะเป็นรูนเสริมวงใน รูนนี้จะบวก status ชู้ตกลางกับ rebound พออัพถึงเลเวล 5 ก็จะเสริมชู้ตกลางที่ว่างเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่าง รูนนี้จะเหมาะกับเซนเตอร์และ power forward ครับ แต่ตัวที่ผมจะแนะนำก็จะมีฟุกุดะ ฮานางาตะ ทาคาซาโงะ คาคุตะ และก็พวก small forward ทั้งหมดก็ใช้ได้นะครับ แต่ small forward ใส่เป็นกำแพงวงในหรือรบกวนวงในจะดีกว่า SF ถึงจะ rebound ได้ แต่ก็ยังสู้พวกเซนเตอร์หรือ power forward ที่มีค่า rebound สูงกว่าไม่ได้หรอกครับ ถ้าจังหวะเรากดไม่ดี สาเหตุที่ว่าทำไมถึงเหมาะกับ 4 ตัวนี้ 1. ชู้ตกลางอยู่ในระดับกลางถึงดี 2. rebound ได้ดีในระดับหนึ่ง มีท่า rebound บางคนอาจจะสงสัยว่าเทสึยะกับซากุระงิใส่ได้ไหม ใส่ได้ครับ แต่ 2 ตัวนี้ไม่มีข้อจำกัดอยู่ เทสึยะยิงอยู่ในระดับพอใช้ครับ แต่ไม่มีท่า rebound ประสิทธิภาพมันจะดู drop ลงมา ให้ไปใส่พวกขุนพลใต้แป้นกำแพงวงใน หรือรบกวนวงในจะดีกว่าครับ ส่วนซากุระงิยิงอยู่ในระดับแย่ แต่มีท่า rebound ใส่เป็นขุนพลใต้แป้นหรือกำแพงวงในก็ได้ครับ เพราะทั้งสองคนนี้ใช้รูนสีเขียวเป็น super rebound กันอยู่แล้ว ใส่เป็นอันอื่นจะดีกว่า แต่ถ้าซากุระงิร่างสองเข้ามา ผมก็จะแนะนำให้ใส่รูนเสริมวงในนี่แหละครับ ต่อมาจะเป็นรูนสีเขียว Super Block รูนนี้จะบวก status block และ jump ทับถึงเลเวล 5 จะเสริมอัตรารบกวนเข้ามาอีก รูนนี้จะเหมาะกับทุกตัวละครครับ แต่ตัวละครที่ผมจะแนะนำก็จะมีฟุกุดะ มากิ และ Small Forward ทั้งหมดครับ สาเหตุที่แนะนำให้ตัวละครเหล่านี้ใส่ 1. เกมนี้การบล็อกคือปัจจัยสำคัญในเกมรับเพื่อจะไม่ให้เสียแต้ม ค่าบล็อกมันช่วยเพิ่มระยะ หรือจังหวะด้วยนะครับ ถึงเราจะตบช้ากว่าปกติเพียงเสี้ยววิ การมีค่าบล็อกเข้ามาเสริม จะทำให้เราตบได้ตรงจังหวะ ส่วนค่าจัมป์จะเพิ่มความสูงในการกระโดดอยู่กับที่ ซึ่งถ้าค่าบล็อกกับค่าจัมป์สูงก็จะยิ่งมีโอกาสตบลูกยากๆหรือท่าไม้ตายได้ 2. ตัวละครเหล่านี้มันจะต้องมาช่วยซ้อนเซนเตอร์หรือ power forward ในการตบจังหวะ 2 เพราะมีความไวในการตามไปตบจังหวะ 2 ได้เราควรให้ความสำคัญในเกมรับพอๆกับเกมรุก รูนนี้จึงเป็นรูนที่น่าสนใจมากๆในซีซั่นนี้ถึงซีซั่นต่อๆไปครับ รูนต่อมา Super Steal รูนนี้จะบวก status steal บวกรบกวนทับถึงเลเวล 5 จะเพิ่มโอกาสพุ่งชน คือเห็น status พวกนี้แล้ว มีตัวละครเดียวที่เหมาะใช้แล้ว OP แน่ๆคืออิเคงามิเรียวจิ สาเหตุที่เหมาะกับอิเคงามิเพราะว่า 1. มีค่า steal กับค่ารบกวนสูงมาก 2. มี skill พรสวรรค์ที่เหมาะกับรูนนี้ ถึงตัวนี้จะดูเล่นยากในสายตาผู้เล่นทั่วไป แต่ในผู้เล่นระดับ pro player มันคือตัวแก้ทางพวกสายยิงโดยเฉพาะเลยครับ ในทัวร์นาเมนต์ต่างประเทศอิเคงามิถือว่าเป็นตัวที่โดนแบนบ่อยมากที่สุด เพราะสามารถใช้ ulti steal บอลมาจากฝั่งตรงข้าม สามารถพลิกเกมได้เลยครับ ถัดมาซูเปอร์การรบกวน รูนนี้จะบวก status การรบกวนบวก jump ถ้าถึงเลเวล 5 ก็จะบวกอัตรารบกวนเข้ามา รูนนี้จะเหมาะกับตำแหน่ง small forward ที่สุดครับ หรือตัวที่เป็นสายยิงอย่างฮานากาตะก็ใช้รูนนี้ได้ครับ สาเหตุที่เหมาะกับตัวละครพวกนี้ 1. ตำแหน่ง small forward ต้องมีค่าการรบกวนที่สูง ในสถานการณ์ที่ต้องยิงฝ่าการรบกวนของอีกฝ่าย 2. ค่า jump ก็จะคล้ายๆกรณีรูน super block นั่นแหละครับ รูนนี้เอื้อตัวละครตำแหน่งนี้มากครับ ต่อไปรูนสีฟ้า สเต็ปคล่อง รูนนี้จะบวก status คุมเกมกับ jump ครับ ตัวละครที่เหมาะกับรูนนี้จะมี small forward ทุกตัวและมากิ สาเหตุที่เหมาะกับตัวละครพวกนี้ 1. ค่าคุมเกมจะทำให้การเลี้ยงลูกของเราสามารถทำ ankle break หรือทำให้คู่ต่อสู้ล้มได้ สามารถทำให้การส่งลูกของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น และในตอนป้องกัน ถ้าเรามีค่านี้เยอะ เราก็จะล้มยากเช่นกันครับ 2. ค่าจัมป์อีกแล้ว กรณีเดียวกันกับรูน super block เลยครับ patch นี้การจัมป์จะมีผลมากขึ้นกว่าแต่ก่อนแน่นอน ควรมีไว้ในรูนเราไม่มากก็น้อยครับทำไมถึงแนะนำให้พวก small forward ใส่รูนนี้แทนที่ใส่รูน jump shot สุดนิ่ง หรือ super jump ก็ได้ ตำแหน่ง small forward เป็นตำแหน่งที่มีความหลากหลายครับ เพราะยังไงในช่องรูนสีเหลือง เราต้องเล่นชูตกลางอยู่แล้ว ซึ่งถ้าอัพตันทั้งหมดจะบวกชูตกลางถึง 30 ด้วยกัน ซึ่งเท่านี้ก็มากพอแล้วครับ เราไปเสริมค่าอื่นที่ช่วยให้ตัวละครดูสมดุลและหลากหลายแทนก็ได้ครับ พักชมโฆษณาสักครู่นะครับ หากคุณกำลังหัวร้อนแล้วอยากหาที่ระบาย หรืออยากจะมาเสพดราม่าที่มีแทบจะทุกวัน ก็เชิญมาที่กลุ่มสแลมดังดราม่าจะมีอะไรสนุกๆให้คุณอ่านแน่นอนครับ บาสมอปลายนะมันไม่ง่ายนะมิซึอิ <laughs> ซากุระงิกลับมาแล้วครับ ต่อมา super jump รูนนี้จะบวกค่า jump กับค่า dunk ซึ่งจะเหมาะกับตัวละครอย่างพวกเซนเตอร์ทั้งหมด แล้วก็เทสึยะ ฟุคุดะ รุคาวะ มุราซาเมะ และคิโยตะครับ สาเหตุที่แนะนำให้ตัวละครเหล่านี้ใส่ เพราะว่าค่าจัมป์มีผลหลายอย่างมากจริงๆครับ 2. ตัวละครพวกนี้มีท่า dunk ค่า dunk ถึงมันจะดูไม่ค่อยมีประโยชน์ใน patch นี้เท่าไหร่ แต่คุณเคย turnover กันใช่ไหมครับ ยิ่งค่า dunk เยอะก็จะยิ่งเพิ่มความชัวร์ในการ dunk ลงห่วง แถมยังมีโอกาส dunk และฝั่งตรงข้ามตบได้ยากขึ้นเช่นกันครับ สุดท้ายรูนซุปเปอร์พลังเหมาะกับเซนเตอร์ที่สุดเลยครับ เทสึยะกับสกุรุงิก็ใส่ได้นะครับ รูนนี้ผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้ว เพราะรูนนี้ได้ทำมาเพื่อตัวละครพวกนี้ที่สุดครับ ส่วนรูนใหญ่อย่างรูนเสาหลัก รูนนี้จะเหมาะกับพวกใต้แป้นโดยเฉพาะครับ จะเพิ่มค่าสถานะให้กับเพื่อนร่วมทีมเมื่อเราอยู่ใต้แป้น เช่นชูตกลางชูต3แต้มเป็นต้น ทั้งนี้จะบวกเปอร์เซ็นต์ตามเลเวลที่เราได้อัพครับ และอีกรูนหนึ่งรูนชูตหลอกส่งจริง รูนนี้จะใช้ได้ไม่กี่ตัว ตัวที่เหมาะจะใช้รูนนี้ก็จะมีฟูจิมะ เซนโด อารากิ มิยางิร่าง advance และอุโอซุมิครับ เนื่องจากมันเป็นภาษาจีน ซึ่งผมก็แปลไม่ได้ ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> แต่รวมคงคล้ายๆรูนจ่ายสวยแหละ เมื่อเพื่อนรับลูกแล้ว ก็จะมีโอกาสชูตเข้าเป้ามากขึ้นครับ ทั้งหมดนี้เป็นแค่การแนะนำเพียงเท่านั้น ท่านผู้ชมจะนำไปปรับใช้ยังไงก็อยู่ที่ตัวคุณเลยครับ และถ้าหากคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กับคลิปนี้ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง L1TTLE BOY ยังไงวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ